สวัสดีครับแฟนคลับ FC รถสวยถูกใจ by โหน่ง จีรวัฒน์รถบ้านแจ็คออโต้คาร์สกลนครครับวันนี้ มื้อสามวันดีครับมื้อเลขออกหวยออกวันที่1กรกฎาคม 2566 นะครับ เดือนกรกฎานะครับเดือนที่ 7 เข้าสู่เดือนที่ 7 กันแล้วนะครับเอา มื้อนี้กับวันที่ 1ก็แหกมาแล้วครับวันนี้รับเข้าอีก1คันนะครับเป็น โตโยต้า ร็อคโค่นะครับ4ประตูนะครับคันนี้นะครับสีขาวครับนี่อย่างงามครับเบื้องรอบคันครับ ร็อคโค่นะครับหลายคนถามหานะครับร็อคโค่มีบอรถอยู่เต้นมีนะครับมีแล้วนะครับวันนี้เข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวเข้ามา แล้วนะครับมื้อนี้กะเดี๋ยวผม จะเอาไปทำความสะอาดก่อนเดี๋ยวราคามาแจ้งครับคันนี้เป็น ร็อคโค่4ประตูนะครับปี62นะครับ2019นะครับ นี่ครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ตัวท็อปเลยนะครับนี่อย่างสวยครับ ภายในครับภายอย่างสวยเลยอันนี้รถบ้านครับ เป็นกะเอามา ขาย อยู่หน้าเต็นท์เหมือนเดิมครับขับมาขายครับเพชรมาจากอุดรนะครับ มาจากอุดรนะครับวิ่งมาจากอุดรเลยนะครับกำลังข้างในกำลังทำสัญญากันครับสัญญาซื้อขายกันครับวิ่งมาจากอุดรครับมาขายอยู่แจ็คออโต้คาร์แสดงว่า แจ็คออโต้คาร์นี่ซื้อรถนี่หลายคนบอกว่าให้ราคาสูงจริงๆนะครับ ขนาดลูกค้าทั้งอุดรก็ยังเอามาขายอยู่พี่ครับอันนี้เป็นรถบ้านเดิมๆนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมื้อนี้สีถ่ายผมยังบ่ละเอียดนะครับเดี๋ยวถ่าย สีขาวเดี๋ยว หลังจากที่ ทำความสะอาดแล้วครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะ ลงอีกรอบหนึ่งกันแล้วกันเนาะนะครับลงละเอียดด้วยกันนะครับ ก็ เบิ่งเลขไมล์ครับ 118,862 กิโลนะครับตามมือที่ถ่ายมื้อนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับ นี่ครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ภายในสวยๆครับ โตโยต้า ร็อคโค่นะครับ4ประตูออโต้สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผู้ใดที่หาอยู่นะครับก็ สอบถามมาได้ส่วนราคาเดี๋ยวรายละเอียดราคาผม ลงอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับหลังจากที่ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับเข้าสู่กระบวนการทำความสะอาดเดี๋ยวผมมาลงอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ครับโตโยต้า ร็อคโค่นะครับ สวย สวยครับสวยสวยรถเดิมๆครับรถบ้านเดิมๆนะครับแต่ของเราจะเป็นรถบ้านแท้นะครับ ไม่ใช่รถประมูลนะครับเราจะเป็นรถบ้านนะครับ คันนี้ก็มาจากอุดรธานีนะครับ ห้องเครื่องครับ รถบ้านสวยๆเดิมๆครับสนใจนะครับสนใจก็สอบถามเรียกเข้ามานะครับเพิ่มเติมนะครับ 088-313-8406 088-313-8406 คันนี้บอกกันเลยว่าฟรีดาวน์นะครับ ฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวน์ฟรีค่าดำเนินการต่างๆนะครับออกรถ 3,000 บาทแค่นั้นเองนะครับคิดดีๆนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามนะครับคันนี้นะครับ Toyota Rocco นะครับ Toyota Rocco ปี 62 ปี 2019 ครับ รถบ้านสวยๆแบบนี้ต้องรถบ้านแจ็คออโต้คาร์สกลนครนะครับสนใจก็ โทรเข้ามาสอบถามละเอียดหรือว่าโทรเข้ามาพูดคุยหรือจะเข้ามาดูรถนะครับเข้ามาดูรถก็มาที่แจ็คออโต้คาร์นะครับสาขา 2นะครับอันนี้เป็นสาขา2ครับอยู่ตรงข้ามกับไทยวัสดุสกลนครครับตรงข้ามป้ายเลยนะครับ สังเกตง่ายมาง่ายครับออกมาจากเมืองสกลนะครับขึ้นไปภูพานนะครับตรงข้ามกับไทยวัสดุสกลนครนะครับหาง่ายสนใจนะครับฝากไว้ด้วยนะครับคันนี้ครับโตโยต้า ร็อคโค่นะครับ จ่ายแค่ 3,000 รับรถนะครับ ดาวน์0 บาทจ่ายแค่ 3,000 รับรถครับฟรีจัดฟรีโอน ฟรีค่าดำเนินการ และฟรีอื่นอีกมากมายนะครับสำหรับลูกค้าท่านที่สนใจก็สอบถามเข้ามาครับ 088-313-8406 088-313-8406 รถบ้านแจ็คออโต้คาร์สกลนครรถสวยถูกใจ by โหน่ง จีรวัฒน์ครับ 088-313-8406 นะครับโตโยต้า ร็อคโค่นะครับ4 ประตูออโต้นะครับ ท่านใดที่สนใจที่หารถใช้งานนะครับที่ใช้จ่ายน้อยครับบ่ได้ไปดาวสูงนะครับ จ่ายแค่ 3,000 บาทรับรถเลยต้องที่นี่ที่เดียวครับแจ็คออโต้คาร์สกลนครนะครับฝากไว้ด้วยครับรถบัสสวยๆแบบนี้ครับแจ็คออโต้คาร์สกลนครจัดให้นะครับ